สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ สม บูรณ์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กว่า7 ศตวรรษที่ประเทศไทยมีเสถียรภาพและความมั่นคง โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักชัย กว่า7 ทศวรรษที่คนไทยมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงครองแผ่นดินโดยทรงตั้งมั่นในทศพิธราชธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอย่างแท้จริง ตามที่พระองค์ทรงตั้งพระราชสัตยาธิสถานไว้ ตลอดรัชสมัยของพระองค์ บัดนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารซึ่งทรงได้รับความไว้วางพระราชฤทัยจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ โปรดเกล้าสถาปนาและทรงสถิตอยู่ในพระราชฐานะ องค์พระราชทายาทมากว่า 44 ปี ทรงพระกรุณารับคำกราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นทรงราชเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เพื่อทรงสืบสานพระบรมราชปณิธาน และทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาท ในการสานต่อศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ยังคงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป ขอให้พวกเราทุกคนจงร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ขอพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้โปรดอภิบาลรักษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ให้ทรงพระเจริญสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์ชาวไทยรวมทั้งให้ทรงพัฒนาประเทศไทยภายใต้การปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจนประสบความสำเร็จบังเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีสันติสุขและความสามัคคีปรองดองสมดังพระราชปณิธานปรารถนาตราบกาลนานเทิน พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านครับหลายปีที่ผ่านมาโครงการในพระราชานุเคราะห์และโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมีมากมายหลายโครงการ ซึ่งนอกจากจะทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทแล้ว ยังเป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชาแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไปขยายผล ที่ล้วนเป็นคุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ต่อพระสงฆ์นิกรทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ เช่นโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ซึ่งได้รับพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อไว้ในเครื่องหมายตราสัญลักษณ์โครงการเป็นโครงการที่ให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีการเกษตรหรือนวัตกรรมที่เหมาะสมช่วยเพิ่มผลผลิตและสร้างแรงจูงใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการเกษตรด้วยการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างองค์กรวิจัยและพัฒนาภาคการเกษตรกับกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย ในการให้คำปรึกษาด้วยความรู้และบริการทางวิชาการใหม่ๆ การตรวจวิเคราะห์และวินิจฉัยรวมทั้งการให้บริการด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือทางห้องปฏิบัติการ ที่มุ่งเน้นการเข้าถึงเกษตรกรโดยตรง นับว่าสามารถตอบสนองทั้งความต้องการและทันต่อเหตุการณ์ด้วย ทั้งนี้มีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ 1. คลินิกพืชช่วยแก้ปัญหาโรคและแมลงศัตรูพืชวัชพืชสารพิษตกค้าง และการขาดธาตุอาหารพืชและวัตถุมีพิษทางการเกษตร 2. คลินิกดินช่วยวิเคราะห์และตรวจสอบดินและปุ๋ย 3. คลินิกสัตว์ช่วยแก้ปัญหาโรคสัตว์ด้วยการตรวจรักษาพยาบาลควบคุมบำบัดและให้ฉีดวัคซีนแก่ปศุสัตว์ 4. คลินิกประมงเผยแพร่องค์ความรู้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำรวมทั้งการแก้ปัญหาโรคสัตว์น้ำและการปรับปรุงคุณภาพน้ำ 5. คลินิกบัญชีให้คำแนะนำและส่งเสริมการจัดทำบัญชีฟาร์มเพื่อการบริหารจัดการที่ดี 6. คลินิกชลประทานให้ความรู้และหลักวิชาการเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ 7. คลินิกสหกรณ์ที่มุ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกรในการรวมกันเป็นสหกรณ์และ 8. คลินิกกฎหมาย ที่ดำเนินงานด้านกฎหมายที่ดินเป็นต้น นอกจากนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันได้เคยพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 1,350 ไร่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อดำเนินการในลักษณะคลินิกเกษตรเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยแบ่งพื้นที่70%เป็นพื้นที่ป่าไม้ สำหรับพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยววนเกษตรในลักษณะเส้นทางเดินป่าสำหรับการศึกษาธรรมชาติ และพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เหลือเป็นที่ตั้งศูนย์เรียนรู้พื้นที่ทรงงานและแปลงสาธิตเพื่อการพัฒนาการเกษตรแบบครบวงจร ประกอบด้วยการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำการฟื้นฟูปรับปรุงดินการพัฒนาแหล่งน้ำและการส่งเสริมอาชีพเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีพื้นที่วนเกษตรและธนาคารอาหารชุมชน โดยมีการพัฒนาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมและอนุรักษ์แหล่งต้นน้ำลำธาร สำหรับใช้เป็นแหล่งรวบรวมพัฒนาพืชสมุนไพรและเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติให้ชุมชนอีกด้วย ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวได้ขยายบทบาทเป็นศูนย์บริการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีชุมชน โดยใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมและวิจัยพัฒนาการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ เช่น การเพาะชำกล้าไม้โตเร็วเพื่อแจกจ่ายให้กับราษฎรนำไปปลูกป่า ไม้ใช้สอย ไม้โตเร็วสำหรับใช้เป็นถ่านและฟืนในการหุงต้มอาหารในชุมชนและครัวเรือน ควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้ราษฎรผลิตและใช้เชื้อเพลิงชีวมวลและวัสดุเชื้อเพลิงอื่นๆทดแทนการใช้ฟืนอย่างมีประสิทธิภาพในชีวิตประจำวัน ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยลดปริมาณการใช้ไม้ฟืนจากป่าธรรมชาติแล้ว ยังส่งผลให้ราษฎรเกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ และเรียนรู้การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนอีกด้วย สอดคล้องกับศาสตร์พระราชาในการให้ความสำคัญกับการปลูกป่าในใจคน โดยการฟื้นฟูป่านั้นต้องปลูกจิตสำนึกการรักผืนป่าในใจคนก่อนด้วยนะครับ นอกจากพระราชกรณียกิจด้านการเกษตรที่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต ให้แก่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวประมงซึ่งเป็นอาชีพหลักของประชาชนชาวไทยแล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ ทรงให้ความสำคัญกับด้านการศึกษานับแต่ในอดีตต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการโครงการทุนการศึกษาด้วยพระราชปณิธานที่มุ่งสร้างความรู้สร้างโอกาสแก่เยาวชนไทยโดยเฉพาะที่มีฐานะยากจน ลำบากแต่ประพฤติดีมีความสามารถในการศึกษาให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคงต่อเนื่องตามความสามารถของแต่ละคน เป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และเพิ่มศักยภาพแก่เยาวชนไทย ให้เข้าถึงระบบการศึกษาที่มีมาตรฐานเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมในอนาคต ต่อมาพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งเป็นมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นอีกทั้งทรงมีพระราชดำริให้กำหนดหลักเกณฑ์การพระราชทานทุนและวิธีการคัดเลือกคัดสรร และกลั่นกรองนักเรียนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเพื่อรับทุนการศึกษาพระราชทานในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั้งสายสามัญ และสายอาชีพต่อเนื่องไปจนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาวิชาที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถและความต้องการของผู้เรียน ที่สำคัญทรงให้ยึดหลักให้มีการกระจายทุนครบในทุกจังหวัดและให้มีความเท่าเทียมระหว่างเพศของผู้รับพระราชทานทุนด้วยปัจจุบันมีนักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องกว่า 1,000 คนแล้ว ทั้งนี้ในส่วนของรัฐบาลนั้นให้ความสำคัญอย่างมากกับการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์และขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยการปฏิรูปการศึกษาที่รองรับการพัฒนาในศตวรรษที่ 21 ที่จะต้องมุ่งเน้นการสร้างจินตนาการ การคิดวิเคราะห์และการคิดเชิงสร้างสรรค์ โดยนโยบายสำคัญส่วนหนึ่งก็ได้แก่การลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ซึ่งความหมายที่แท้จริงก็คือการลดเวลาที่นักเรียนเรียนแบบ passive คือผู้รับแต่เพียงอย่างเดียวลงแล้วเพิ่มเวลาที่นักเรียนเรียนแบบ active ให้มากขึ้น คือเป็นผู้ปฏิบัติเองเรียนรู้เองให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ทั้งนี้การจัดการเรียนรู้ต้องมุ่งให้นักเรียนได้รับความรู้มีความเข้าใจ และจัดกิจกรรมให้นักเรียนสามารถนำความรู้นั้นไปปรับใช้ได้ในสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปใช้ในการทำงานการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องได้อีกด้วย พี่น้องประชาชนครับ องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากลผมจึงขอนำเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของในช่วงโพธิรันอายุ 68 ปีเป็นผู้บกพร่องทางสายตาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพซึ่งตั้งขึ้นมาด้วยแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำให้ทุกวันนี้คนตาบอดที่มีความพร้อมมีศักยภาพและความสามารถ ก็ได้รับโอกาสทางการศึกษาไม่ต่างจากคนทั่วไป สามารถเข้าเรียนในสถาบันการศึกษาทั่วไปสามารถสอบชิงทุนไปเรียนสถาบันอุดมศึกษาต่างประเทศจนขณะนี้มีคนตาบอดเรียนจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์แล้วหลายคน นอกจากนี้ทรงมีพระราชประสงค์อยากให้ผู้พิการทางสายตาทุกคนได้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตไม่ท้อถอยกับโชคชะตา พระองค์จึงทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงยิ้มสู้ขึ้นมาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้พิการทุกคนซึ่งปัจจุบันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจกับทุกคนในประเทศไทยให้มีความเพียรอันบริสุทธิ์และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทั้งนี้บ่อยครั้งที่พระองค์ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชทานเลี้ยงอาหารที่โรงเรียนสอนคนตาบอดช่วงปีใหม่โดยนายรัชตะมงคล อุปนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดเล่าว่า สมัยก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จมาที่โรงเรียนบ่อยมาก เพื่อไปทรงเยี่ยมเยือน นักเรียนผู้พิการทางสายตาหลายครั้งที่พระองค์โปรดที่จะเล่นกับเด็กๆโดยไม่ให้บอกว่าพระองค์คือใคร แต่ทรงให้ขานพระนามย่อว่าพล อีกทั้งยังทรงเป็นพระอาจารย์สอนวิชาดนตรีให้แก่ผู้พิการทางสายตาและทรงเป่าแซกโซโฟนพระราชทานแก่ทุกคนอีกด้วย จะเห็นได้ว่าศาสตร์พระราชาให้ความสำคัญกับทุกเรื่อง ไม่ละเลยเรื่องเล็กๆรวมทั้งการแก้ปัญหาผักตบชวา ที่ดูแล้วหลายคนคิดว่าไม่เกี่ยวกับเขาจนกว่าจะได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขัง ยิ่งกว่านั้นคนส่วนใหญ่มองผักตบชวาว่าไร้ค่าไม่มีราคาค่างวดอะไร แต่หากเรารู้จักมองแล้วก็จะเห็นคุณค่า สามารถนำมาแปรรูปเกิดประโยชน์งอกเงยเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น กระเป๋าสานด้วยมือ อาหารสัตว์ หรือปุ๋ยหมัก แปลงสวะวัชพืชให้เป็นทุน ให้เป็นเงินเล็กๆน้อยๆเลี้ยงลูกเมียได้บ้าง ปัจจุบันผักตบชวากว่า 6 ล้านตันทั่วประเทศ ทั้งในแหล่งน้ำปิดและแหล่งน้ำเปิด กำลังก่อให้เกิดปัญหาและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เช่นความหนาแน่นของจำนวนผักตบชวาทำให้น้ำเน่าเสีย เพราะขาดออกซิเจน ทำให้การไหลระบายของน้ำเป็นไปได้ช้า และส่งผลเกิดปัญหาน้ำล้นตลิ่ง รวมทั้งกีดขวางการขนส่งและการสัญจรทางน้ำอีกด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเคยมีกระแสพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2532 อันมีใจความที่ทรงห่วงใยต่อพระสกนิกรชาวไทย ในปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น ทั้งในประเทศและสังคมโลก ที่นับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้นำเสนอคณะรัฐมนตรี และมีมติกำหนดให้วันที่ 4 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมไทย โดยในปีนี้คณะกรรมการอำนวยการบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาผักตบชวา ที่รัฐบาลนี้ตั้งขึ้น มีมติเห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง จัดกิจกรรมรณรงค์ จิตอาสาประชาร่วมใจ แก้ไขปัญหาผักตบชวา ให้เป็นกิจกรรมหลักเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมไทย ในวันที่ 4 ธันวาคมนี้ พร้อมกันในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งยังได้กำหนดมาตรการในการกำจัดผักตบชวาไว้ 2 ขั้นตอนดังนี้คือ 1. มาตรการในการกำจัดเก็บใหญ่ กรอบเวลาดำเนินการ 6 เดือน ตุลาคม 59 ถึงมีนาคม 60 เป้าหมายก็คือการกำจัดผักตบชวาทั้ง 6 ล้านตันทั่วประเทศ 2. มาตรการในการป้องกันเก็บเล็ก ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานท้องถิ่นอำเภอและจังหวัด ตลอดจนประชาชนทุกคนได้ร่วมกันกำชับกวดขัน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และการจัดกิจกรรมรณรงค์แก้ไขปัญหา รวมทั้งการสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ เช่นเรือพาย เรือท้องแบน โดยให้ดำเนินการต่อเนื่องทันที ภายหลังจากการกำจัดในแหล่งน้ำนั้นเสร็จแล้วนะครับ อย่าให้เกิดขึ้นมาใหม่อีกโดยเด็ดขาด หาที่เก็บ หาที่กอง และหาวิธีการนำไปใช้ประโยชน์ด้วยนะครับ ผมขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ร่วมกันภาคภูมิใจกับข้าวหอมมะลิของไทยที่ได้ชื่อว่ามีรสชาติดีที่สุดในโลก ครองอันดับที่ 1 ปี 2016 ในการประกวดข้าวระดับโลกณจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเกณฑ์การตัดสิน 4 ด้านหลักได้แก่ กลิ่น รสชาติ ความเหนียวนุ่ม และรูปร่างลักษณะ โดยวิธีตัดสินแบบ blind testing คือไม่ให้กรรมการทราบว่าเป็นข้าวประเภทใดของประเทศไหน โดยคณะกรรมการตัดสินเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร สมาคมบริษัทที่ปรึกษาเกี่ยวกับการทำอาหารในสหรัฐ และพ่อครัวที่มีชื่อเสียงจากประเทศต่างๆ ร่วมกันเป็นกรรมการ นับว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวนาไทยและคนไทยทุกคนที่ได้ทราบข่าว ผมเห็นว่าเป็นการที่จะเป็นแชมป์นั้นไม่ง่ายนัก แต่การรักษาแชมป์นั้นยากกว่า ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ช่วยกันรักษาและปรับปรุงมาตรฐานข้าวหอมมะลิ เพื่อเพิ่มมูลค่าด้วยคุณภาพซึ่งมีความแตกต่างให้ได้ในอนาคต รวมทั้งข้าวพันธุ์ต่างๆของไทยให้เป็นที่นิยม มีคุณภาพดี เป็นเกษตรอินทรีย์สำหรับคนไทยและผู้บริโภคทั่วโลกด้วยนะครับ อีกประการหนึ่ง ผมอยากทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยว่า เราจะร่วมมือกันสร้างกลไกประชารัฐ เพื่อสร้างความเข้มแข็งเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ลดความเหลื่อมล้ำและก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางกันได้อย่างไร กรุณาพิจารณารายละเอียดจากอินโฟกราฟิกข้างล่างนี้นะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกด้วย สรุปได้ว่า 1. การใช้กลไกประชารัฐสนับสนุนการรวมกลุ่ม เป็นสหกรณ์วิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพต่างๆ รวมทั้งเกษตรแปลงใหญ่ โดยให้ความสำคัญในการสร้างแบรนด์ และกำหนดมาตรฐานที่เป็นสากล 2. สร้างห่วงโซ่คุณค่าทั้งอุปสงค์และอุปทาน ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากให้ครบวงจร ทั้งต้นทาง กลางทาง ปลายทาง 3. สร้างห่วงโซ่ใหม่ โดยเชื่อมต่อระหว่าง 5S Curve เดิมกับ 5S Curve ใหม่ เพื่อจะนำไปสู่ Thailand 4.0 ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ รวมทั้งส่งเสริมการวิจัยและพัฒนา เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ของเราเอง มุ่งสู่การผลิตเชิงอุตสาหกรรม 4. ขับเคลื่อนด้วยระบบเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อลดอุปสรรคทางการค้าและอำนวยความสะดวกให้มากที่สุดและเป็นสากล ทั้งนี้จากผลการดำเนินการของรัฐบาลในช่วงปี 2557 ถึง 2559 ภายใต้วิสัยทัศน์มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญดังนี้ 1. มีคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนกว่า 5,000 โครงการ มูลค่าลงทุน 2.2 ล้านล้านบาท 2. โครงการที่ขอรับการส่งเสริมคิดเป็น54%ใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาล รวมทั้งการลงทุนด้านดิจิทัลที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ 3. การส่งเสริมการรวมกลุ่มจังหวัดเป็นคลัสเตอร์ โดยคณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ช่วยให้สามารถค้นหาอัตลักษณ์ในแต่ละพื้นที่และภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ตลอดจนเสนอแนวทางของการส่งเสริมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลง รัฐบาลมีความห่วงใย ผมอยากให้พี่น้องประชาชนในทุกภาคของประเทศได้ดูแลสุขภาพของตนเองและลูกหลาน รักษาร่างกายให้อบอุ่น หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน ก็ขอให้เข้าไปให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวตามแผนงานที่ได้ตระเตรียมไว้ โดยให้กระจายการดำเนินการ อย่าให้เกิดการซ้ำซ้อนพื้นที่และประชาชน ให้มีการบูรณาการกันอย่างใกล้ชิด สิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพก็คือการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวในการรักษาพยาบาลแล้วก็ยังจะช่วยให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมีสมองที่ปลอดโปร่งดังคำกล่าวที่ว่าจิตใจที่แจ่มใสจะอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ และเมื่อประชาชนทุกคนแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจประเทศชาติก็จะเข้มแข็งในที่สุดนะครับสวัสดีครับขอบคุณขอให้มีความสุขวันหยุดสุดสัปดาห์ครับสวัสดีครับ